อ๋อได้หกปลาโดโอ้โห ไปเป็นเงินเดี๋ยวได้ตัวนี้ เอาแม่เอาคนคู่ได้ปลาโดแม่
ทำส้มให้กินหน่อยทำส้มให้กิน
พวกนี้มันเป็นได้แยกถังต่างหาก
ปลานิลหนองหารครับ
เพราะว่ามันไปรวมกันในตะข่ายแล้วมันอัดแออัดกัน
ไซส์ใหญ่ๆไซส์งามๆ
คนยิงอยู่ตรงนี้นะคะ
ห้ากิโล
คนยิงนี่ก็คน
คน
<laughs> พอดีพอดีคือคนยิง
ถ่าย เอามาชั่งน้ำหนักดูซิตัวใหญ่
อีกตัวที่ขาดไปแพ้คือกันเลยตัวนี้ถ้าเอาโบทันเนี่ยขาดคือกัน
จัดเลยครับจัดเลยครับจะได้
ในถุงมือเลย
ที่จังหวะบ่ได้อีกประมาณ
เลย
เออ
สดๆนะสี
เจ้าสิส้มส้มส้มหวานเป็นสิมาเว้า
ตัวใหญ่ จังหาก
เลือกเอาตัวสวยๆนะ
อันส้ม
ซ้ายขวาแล้วก็ได้
ล่าง
ปลานิลหนองหารครับปลานิลธรรมชาติครับเนี่ย
ไฮไลท์ไปพร้อม
ยี่สิบสาม
โอ้มีแต่ลูกบิ๊กวันนี้นะ
เออ
มีลูกไม่ตามก็ยี่แล้วมึง
โลสองโลสาม
ตัวนี้เอาออกมาก่อน ไว้โชว์เพื่อนมัน ตัวนี้มันแปลกกว่าเพื่อน
ผมเข้ามากันก่อน
ผมบอกถ้าเจอแรงนะก็ต้องเสียเวลานะเล่เอ้ย
โหดมากเลย ลุงติกับลุงฟง
มันเกินละมันจะเกินกิโลละ
เกินแล้ว ดูถ่ายใต้นั่นเนี่ย
ไม่เกินตาช้างยี่สิบสองมาตีกลับแล้ว
ตาช่างหมุนไปเกินเลย
มัน
ไปรอบนึงละ
อืม
ยี่สิบสองยี่สิบสามกิโลถึงเนี่ย เอาลงบอกแล้วค่อยไอ้ช่างใหม่วะ
เอาลงโลเหรอ
เอาลงข้อสิบเก้าอ่ะไอ้ดิ
อืม
สิบเก้าแล้วก็
กระมัง กระมังกระตี
ถ่ายยาวๆเลยหมูตอนเดี๋ยวจะไปตัดเอา
ไปพรุ่งนี้ขับรถเอามาส่งทางบ้านหนึ่ง
เรื่องใหม่ จะเอา
อืม
สิบเก้ากิโล สิบเก้ากิโล
ส่ง
นี่ตุตรงนี้นะ
ส่งสพัสดุมาเลย
เดี๋ยวเราขอภาพนิ่งหน่อย
นี่ไซส์งามๆนะครับ ปลานิลไซส์งามๆครับ
ไส้สวยมือเนี่ย
นี่น่าจะโลกว่า โลสองโลสามเลยตัวนี้คิดว่า
ไส้สวย
ชโดชโด เราไม่ได้ไปยิงนะแต่เรา <laughs> เอาช็อตนี้อย่างเดียว ชโด ไซส์โล โลขีดครับโลขีดตัวนี้คิดว่า
มือแรกต้องอันนั่นก่อนมือแรกต้องหานั่นก่อนอย่างที่บอกมือแรกต้อง
เออ
ยี่สิบห้าโลสามขีด
หักออกครึ่งโลแสดงว่าตัวนี้หกโลเพราะหักตัวนี้ เป็นยี่สิบห้า อ๋อ
ถ่ายสองกะละมัง เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ บ่าวที่นอนเปรย์อยู่นะโอ้สุดยอดเลยคุณนะอืม
อธิบายเลย
ดับดับดับ
หมดเออลายลายอยู่ตรงนั้นเลย
เก็บเก็บแล้วก็ให้ พุ่งเอาเมื่อเด้
เออ
แปะซะเนี่ยหนึ่งแปะซะ
โลครึ่ง
ตัวน้อยเดียวเออตัวใหญ่เดียวติ๊กสีปั้งเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วสิทอดเอาไว้กินกับตำมะฮุ่งไอ้ตำเอาไว้
ปลานิลหนองหารนะครับ ตัวนี้ หนึ่งกิโลครึ่ง
นั่นเองจมพักอันนี้
กินกับไอ้ต้มพัก
ไซส์งามๆครับ
ที่ถุงอันนี้ละอันเนี้ย
เออที่เห็นแล้วแต่เมื่อวานมีตำตะไคร้เลยเธอยังไงนะ
งดเลยงด
ยังเป็นๆอยู่เลย
ยังไม่ตายเลยนะคะ
โอ้ไปเลยหนึ่งแปะซะ
วาบอยู่
โอเค
ใส่เลยเลย
ข้าวกับมาโตข้าวปลาขนาด มัน
อยู่ในป่าสิ
โอ้มือนี้ยิงกระจาย มันมาก
ยังสดอยู่เลย
ยิงทะลุทะลวงวะ
สมใจแล้วใช่ไหมครูฟงคราวนี้พักได้อีกสองเดือนก็ว่ากัน
เว้ย
สองสามเดือนโอเอง ไปไหนกินปลาแปะซะ
ผลงานด้วย
โอ้ย
กัน
วันนี้ไปหากิ๊กมา ไม่บอกเลยไปเที่ยว
เออตัวนั้นแหละ
เที่ยวตรงไหน
อ๋อดูไซโลขึ้นเลย
ตัวนี้แหละใหญ่
มีไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลยมันเนี่ย
หัวหินเลย
ตั้งเป็นเป็น
ไปไปเกาะเขมรเลยช่วงนี้ไป
มีป่าเป็นปีอะป่ารุ่นในป่าปีกว่าปีกว่า
ไปหนุ่มแล้วเราไปเกาะหัวหินเลยนะ กิ๊กอยู่นู่นเหรอ ให้ไปเกาะเขมรเลยนะ
อ๋อ รวมทั้งหมดจากโลไหนดิ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบ ยี่สิบห้าขีดยี่สิบห้าโลครึ่งอ่ะแต่ว่าเล่บอกว่ากะละมังน้อยมันสองแล้วก็กะละมังใหญ่อ่ะก็เราออกไปเลยห้าขีดนะ
เอาออกไปเลยนะ
ออกไปห้าขีดเลยไงเหลือยี่สิบห้าโล
พุ่งเด้ที
เออเฮ็ดเป็น
เอ้ย
แล้วผัดบัดเวลาพุ่งเฮ็ดเป็ดเซฟแซ่บแล้วบัดผู้นี้ก็จะได้ว่าโอ๊ยตายจากได้อีกเนาะไปลงไปหาปลาปลาเพิ่นแซ่บเด้เพิ่นเฮ็ดต้มปลาดูเอ้าเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
ยานแต่เบื่อก่อนนั่นแหละ
เพิ่นเคยเฮ็ด
ยานแต่พอเธอะเบื่อแล้ว จะปาอะไร
ปลา โอ้ปลาดุแม่นอหลีได้ ปลาไปล่า
มันบ่เบื่อเราเข้าเปลี่ยนมื้อนี้เห็ดลาบมื้อนี้เห็ดแกงมื้อนี้เห็ดนึ่งมื้อนี้
ไปล่าขนาด แต่นั่นแหละเบื่อเบื่อกินคู่มือแต่แต่เปลี่ยนเมนูอยู่เปลี่ยนอันเห็ดฮะแต่มันหากินแต่ปลามันเบื่อนะ
ทอดปลาหวาน เอากินปลาก็กินแล้วมาแล้วก็ย่างก็ไปกินเนื้อ
เออแต่อันผมที่ให้อันนี้ตู้เย็นบอกให้หนึ่งแล้วพอได้หนึ่ง
เจ้าสินึ่ง
แม่น
นึ่งไปโตทอดเดียวนะไปสิกินมันไม่ได้
แม่นไม่ใส่ล็อกเย็นมาไว้
ต้องเห็ดอันต้องแบบทอดทอดแล้วมันแห้งแล้วกินได้ ที่เดียวก็เพิ่นทีหนึ่งเมื่อนั้นแหละออกมาไปนึ่งร้อนปาดเอาเด้อใช้มือบ่เปื้อน นั้นพี่เสวยเลยนะ
แต่นั่นละเอาผ่าไว้
โอเคไปแล้วพอละ
นั่งนั่งย่อๆเหนื่อยเด้อ โอ้เก้าอี้อันที่ไปตักปูปลา
อัปปะคโดคดีจัดการ
หวานไหมหวานเออโอ้ของหวานด้วยนะ
นี่นะครับปลา
ที่จะชอบกับโต โอ้ว่าเพื่อนนั้นมีจะจะเจ้าสิงคโปร์เนาะ
มีวาง
ปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับมีแต่ไซส์
เป็นผู้ใด
กิโลนะครับ
มันหมดหลายบาท
ปลานิลตัวใหญ่สุดก็โลหกขีด
ร้อยเช้าเดียวยังมา
ชะโดโลสอง
ไปก็เอาอันของ ล่างมือเราลูกมันถุงนั่นถุงนี่คนโทรมา
อะไร
รวมทั้งหมดยี่สิบห้ากิโลสามขีดนะครับ
ขยะร้อยห้าละเงินแล้วจะไม่เขาอี้ตัวน้อง
ปลา วันนี้ พี่ชายไปกันสองคนนะครับไป
ยายลบมาหลายเงินเงินก่อนเด้อจัง
ยิงปลานะครับไปแค่สองคน ปลาได้ยี่สิบห้ากิโลสามขีด
ไปให้เงินให้เขา
แม่ที่หน้าบ่ได้ไปเลยล่ะ
แล้วระยะไปจังมาเอาดีเขาช่วงนี้อยู่ห่างกันไว้สักก่อนเข้ามาใกล้กัน
นี่ครับ
ว่าสั้นละ
นายพรานของเรา
ใช่อันใช่หน้าเพิ่นเห็ดปีสังเพิ่นเมืองเพิ่นเห็ดปีสังสอง
เอาตัวนี้แล้วเป็นยัง สับ ไม่ละไม่ละ
นี่นะครับแปะสะ ปลานิลหนองหาร
ไม่ไม่ไม่
มีแต่ตัวใหญ่ๆบักเอฟบักเอฟครับ
เทแค่นั้นพอแล้วต้มยำที่เหลือ
พ่อครัวหัวป่า
สองจาน
เป็นทั้งพ่อครัวเป็นทั้งนายพราน
ที่เหลือเดียว
นายพรานปลา
ทอด
โอ้โห นี่ครับ แปะซะ ปลาเริ่มสุกได้ที่แล้ว หอมฉุย น่ารับประทานมากๆครับ
ปลาที่สับ
จะทำส้มปลาโดค่ะ
ตัวนี้จะทำหลน ขี้ปลา
ปลาโดบ่ได้นี่อยู่นี่
ส่วนหัวและตัวก็ทำต้มยำครับ
ปลานิลกับหัวปลาชะโด ต้มส้ม มันน่าจะนึ่งแป๊ะซะ
ส่วนนี้ก็จะทำส้มปลาชะโด
ทอดแล้วกินเป็นต้มผัก
พอดี ขอเข้าเว้ยโลสองโล
ครับ ผมจะกลับก่อน
ส้มปลาชะโด
ค่อยห่อไม่สวย ค่อยทับแซ่บอยู่แต่ค่อยห่อไม่สวย
มัน
พอแล้วพอ ไอ้ที่ว่าทำแซ่บนี่คืออะไร
ใส่หลายแซ่บหลายเนี่ย อะไรมันสิแซ่บจัดไป
นี่ครับ ชะโดชะโดส้มชะโด ปรุงแค่เกลือกับผงชูรสแล้วก็ไอ้กระเทียมแค่นี้ป่ะครับ
เทียมข้าวเหนียว
เทียมข้าวเหนียว
อ๋อ แล้วก็ห่อเรียบร้อยเลย
ใช่ จะเหนียวไม่เหนียวต้อง ขยันโขก
อยู่ที่คนตำเหรอ
ให้มัน จนละเอียด
อ้าวอยู่ที่คนตำแล้ว
กล้ามขึ้นแล้วคุณนิด คุณนิดเรากล้ามขึ้นนะ
ไม่ไหวแล้วสองวันแล้วนะ
ตำปลาเดี๋ยว
<laughs> กล้ามขึ้นแล้วคุณนิดเด้อ
ตัวปลาอย่างเดียวนะ
โอ้ตัดตูดแม่เจ๊
เรียบร้อยป่ะครับเมนูนี่ไอ้พง
เมนูต้ม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ผักโขงหน้าเรียบร้อยแล้วครับ เมนูต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่มความนัว
เรียบร้อย
เพิ่มความนัว ปลาร้า
นิดหน่อย วันนี้ทีเด็ดทีเด็ด หนึ่ง สอง สามพอ
มีข้าวแค่นั้นแหละถือไปสองหัว
<laughs> เรียบร้อย
เรียนโต๊ะ
สุดยอดหอมผักอีตูแล้ว
อร่อย
เมนูอะไรครูฟุ้งเมนูนี้
คั่วขี้ปลาหลนขี้ปลา
หลนขี้ปลา หลนขี้ปลาก็เอา กระเทียมกับตะไคร้
จริงๆ
ทอดครับเนี่ยเอามาทอดก่อนเนาะมันบอกไอ้พุง
ว่า ใหม่สอนนะ
กระเทียมตะไคร้อ่าเอามาเอามาทอดก่อนทอดให้หอมนะครับ
เค็มมากไม่ดี หนึ่งที่หลายเนี่ยเราเราเตรียมไว้แล้วเอาไปหลายคน
อ่าครับขั้นตอนต่อไปก็
เราไม่กินไม่กิน
นี่เลย
ไม่กินทั้งวัน
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีพริก
นี
ลงห่ล่นเลยครับตอนนี้ แล้วก็น้ำซุป เล็กน้อย อืม หอมมาแล้วครับหอมนำมาแล้วครับ
นั่น ถ้าใส่หลายมันเค็มนะเค็มเค็ม
อืมหอมมาเลย หลนขี้ปลาหนองหาร
แต่ก็เลือกเอาตัวขาวในหน้าขี้ไม่ใช่ว่าเลือกเอาตัวดำตัวดำ
<laughs>
กินไม่ได้ ต้องเลือกตัวขาวๆมันมันแซ่บอร่อย
เมนูนี้เมนูเด็ดครับของแซ่บเลยหลนขี้ปลา
หลายตัวนะครับกว่าจะได้กินก็ต้องใช้ปริมาณเยอะ
<laughs> นี่ไม่ได้ขี้ปลานิลล้วนๆหรอครับไอ้พุง
ใช่
ขี้ปลานิลธรรมชาตินะขี้ปลานิลหนองหารนะครับ ขมอำลำ ไอ้ฟุ้งปรุงโบราณเหรอวะ ปรุงกะทิไอ้
ใช่
น้ำปลาผงชูรส
ใช่
ปลาแดกเท่านั้นป่ะครับ
ใช่
ไอ้คำสอนที่สาม คำสอนที่สามสอน
มองไม่เป็นนะคะ
น้ำซุปนะครับน้ำซุปลงไปแล้ว
ปรับตัว
น้ำซุปก็เอาเนี่ยครับน้ำซุปต้มปลาเนี่ยครับใส่
ว่าให้ปลาส้มปลาเหนียว
ใส่ลงไปในนี้ครับ
แซ่บ
แล้วก็นี่ครับทำการ
มาอยู่ ทำปลา แดดเดียว
ต้มให้สุก
เป็นเสบียง สักสี่มื้อไอ้เพิ่มไปล่า
สี่ห้าเดือนเคยกินปลาส้ม
กลิ่นหอม
ได้
จักเทื่อ
สี่วัน รับรองเลยจะมีกระเทียมพริกไทยอร่อย หอม พริกไทยกับยาญี่ปุ่น
หอมเครื่องเทศกลิ่นสมุนไพรเริ่มโชยเตะจมูกขึ้นมาแล้ว
เสียงใครพากคะ
ขนาดท่านผู้ชม ที่ติดตามช่องเนี้ย
<laughs>
ถ้าได้มาสูดดมกลิ่นเองนี่โอ้โหยิ่งสุดยอด ถ้าได้ชิมผมจะย่างเด้า
เนื้อมันเลยผัก
กำลังได้ที่กำลังได้ที่
ก้อยกันยังถืออยู่นี่
นี่นะครับปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
เบิ่งปาก สกากตัวละเจ็ดสิบบาท
คั่วจะได้หอม
ปลาปลาส้ม
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอุขี้ปลา ก็ใส่ข้าวคั่วกับพริก
ใส่ตามชอบ
ฮะ เอาไปให้จุบุเพื่อนเรา
รสชาติจัดจ้านขมอำลำครับ
เป็นนี่มันแน่พลึกเลย
เข้มข้น
ก็สบู่เป็นสุ่ม
หอม
พ่อแม่มันแม่พระอาชีพห่อสุ่มข่าวแล้ว
ใบแมงลัก
เป็นแต่ผักเนื้อบ่า
แล้วโลดนะ
เดี๋ยวสดน้ำวันนี้ วันก่อนน้ำแข็งเกินไป
นักบ่เคยห่อบ่เคยทำ
นี่นะครับ หลนขี้ปลา หลนขี้ปลาหนองหาร รสชาติจัดจ้านขมอำลำครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับมาเด้อมากินข้าวนำกันครับ
สองตัวโลได้เลยเนาะ
น้ำจิ้มแปะซะ น้ำตาลปี๊บ ฟึมโอ้โห อือหือหอม
ไอ้ฮอดปลาพัดออกปลาซิว ขาย โอ้
เดือดปุดๆครับ ต่อไปก็จะใส่นี่ครับ ไข่แดง ไข่แดงกับถั่ว แล้วก็ไข่ขาว ครับผม
ไปตลาดกับแก้นี่ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวมาอยู่ก่อน เข้าแต่ละล้า
เป็นเลาะแน่ละ
อืม
น้ำปลา
หมูปูก็ เดี๋ยวก็ลากเก้าอี้ไปลากเก้าอี้มาเลย แต่ว่าปู่ตังเยอะมากเลยนะ
ทำไม
เอา สักผ้าไง จูนผับบล่วงกระเป๋าออก
ไข่ขาว เสร็จแล้วน้ำจิ้มแป๊ะซะก็ จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ น้ำจิ้มแป๊ะซะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ